ที่ตาราง ช่องที่หนึ่ง ก็คือช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่ ช่องที่ห้ามีทั้งหมดห้าช่อง หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะใช้วิธีการท่องตารางเขียน i อันนี้ก็เป็นอะไร x i อันนี้ก็เป็น ฟังก์ชัน y เท่ากับ fx นะ อันนี้ก็เป็น w i อันนี้ก็เป็น y i คูณกับ w i ทั้งหมดมีแค่นี้เองไม่ยาก ที่ยากคือกดเครื่องคิดเลขเนาะ เมื่อกี้เราได้มาแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้ที่เราได้มาเป็น หนึ่ง อันนี้เป็นศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าผมข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับเมื่อกี้เราจดไปแล้ว หนึ่งจุดเก้าสองหนึ่งหก อ่า หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์สี่สาม หนึ่งจุดสามเก้าห้าสี่ อันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้าสี่หก แล้วก็ ศูนย์จุดสามหกเจ็ดเก้า ดังนั้น อินทิเกรตจากศูนย์ถึงหนึ่ง e ยกกำลังลบ x กำลังสอง dx ถ้าเมื่อก่อนจะต้องใช้วิธีการเรียก by part ทีนี้เราไม่ใช้แล้วเราก็ใช้วิธีนี้เลยที่ แบ่งเป็นห้าช่องนะครับแบ่งเป็นห้าช่อง เท่ากับ อ่าหนึ่งส่วนสิบนะครับคูณด้วย y ศูนย์บวกสอง y หนึ่งบวกสอง y สอง บวกสอง y สามบวกสอง y สี่บวกหนึ่ง y ห้า ทีนี้คุณรู้ได้ไงว่าหนึ่งส่วนสิบมาจากตรงนี้ครับ อ่า b ลบ a ส่วน n เท่ากับ หนึ่งลบศูนย์ส่วนห้าเมื่อกี้เรา n ห้าใช่ไหมออกมาเป็นหนึ่งส่วนห้าแต่ตรงนี้เราใช้สูตรของเราเป็น b ลบ a ส่วนสอง n เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นหนึ่งส่วน สองคูณห้าออกมาเป็นหนึ่งส่วนสิบที่มาว่าทำไมมันถึงเป็นหนึ่งส่วนสิบตรงนี้ เข้าใจนะครับ
ตอนตอนที่จะหา
ช่วง ถูกต้องเพราะหนึ่งส่วนสองมาจากอะไร เศษหนึ่งส่วนสองคูณพื้นที่ผลบวกด้านคู่ขนานคูณศูนย์ ตอนท้ายนั่นเองก็คือหนึ่งส่วนสองมาจากสูตรสี่เหลี่ยมคางหมู โอเค อ่าทีนี้เราก็ได้หนึ่งส่วนสิบนะครับ คูณกับตัวแรกเป็น เอ่อหนึ่ง บวกหนึ่งจุดเก้าสอง หนึ่งหกใส่ไปเลยนะครับเต็มแม็กซ์เพราะเครื่องคิดเลขเรารับได้ อย่าไปอย่าไปอย่าไปตัดทศนิยมทิ้งนะเดี๋ยวเลขเราก็จะเพี้ยนไปอีก เอาห้าตำแหน่งสี่ตำแหน่งนี่แหละ นะครับ อ่าบวกกันได้เท่าไหร่ครับ หลายคนแบบว่าพอเรียนเป็นแล้วฉลาด เฮ้ย ไปไลน์กันส่วนตัวเฮ้ยเองได้คำตอบเท่าไหร่วะ เอ้ยกดเหมือนกันเลยว่าเออเออถูกถูกถูกห้ามทำอย่างนี้นะครับไลน์อาจารย์บ้าง เออไปเช็คคำตอบด้วยกันไปกันเลยเออไปด้วยกัน เหมือนสมัยหนึ่งตอนที่เขาสอบในห้องเรียนอ่ะนักศึกษาก็จะไปห้องน้ำไปกันทีละคนทีละคนอาจารย์ก็ให้สอบคนเดียวนะอาจารย์ก็ต้องยอมเพราะอะไรให้ผมไปตามน้ำก็ไม่ได้นะในห้องก็ไม่ได้ถูก ไปดูกันในห้องน้ำอีก อันนั้นเลวร้ายสุดแล้วนะอันนี้ออนไลน์ หนักกว่าเดิมอีก อันนั้นเท่าไหร่ครับ เจ็ด สิบสี่ใช่ไหม อ๋อเจ็ดจุดสี่สี่ สามแปดประมาณที่ศูนย์จุดเจ็ดสี่สี่ แล้วก็สี่ เพราะว่าสามแปดก็เป็นสี่ โอเคไหมครับ คำตอบก็เป็นแบบนี้เหมือนกันทั้งห้อง ถ้าทั้งห้องไม่เหมือนกันแสดงว่าเครื่องคิดเลขคนละตัวกัน คนละเครื่อง โอเคยัง บอกแล้วนะครับผมบอกเทคนิคไปแล้วอย่าไปทำแบบนั้นนะ เช็คคำตอบกันระหว่างทุกชั้นเรียนเลย อ่ะทีนี้มันก็จบแค่นี้เนาะถามว่าแล้วผมจะเอาตรงเนี้ยเนื้อหาตรงนี้ตรงไหนให้อ่านเพิ่มเติมนะครับหน้าหนึ่งสามสี่ หน้าหนึ่งสามสี่ถึง อ่าถึงหน้าหนึ่งห้า หนึ่งห้าแปด ก็จะมีแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง อ่ะทีนี้ขอพูดส่วนเรื่องส่วนตัวเลยนะครับ จะได้ว่าทำไมหนูถึงได้เกรด คะแนนชัดเจนทำไมคนนี้สอบทำข้อสอบไม่ได้ทำไมถึงเขาถึงเขาถึงสอบผ่าน มาคุยกันเลยนะ จะได้กระจ่างกันว่าทำไมผมทำข้อสอบไม่ได้แต่ทำไมผมสอบผ่าน คะแนนมีทั้งหมดนะครับ ห้าสิบต่อห้าสิบนะครับ ข้อสอบห้าข้อ ข้อละสิบคะแนน ช้อยนะไอ้วิธีทำนะ ก็คือไม่ตัดแล้วนะห้าข้อห้าสิบคะแนนก็เป็นห้าสิบเนาะ อันนี้ เข้าเรียนยี่สิบผมให้สุชาดากับประวันรัตน์เป็นคนเช็คชื่อคุณนะครับ ถ้าเขาคุณไปคุยกันเขาเองแต่อันนี้ผมให้เองคือสามสิบ ก็คือคะแนนรายงานก็คือบทที่อะไร สามจุดหนึ่ง แล้วก็สี่จุดหนึ่ง ใช่ไหม อันนี้ เล่มเล่ม เล่มส้ม ต่อไป สองจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่งถูกไหม อ่า อันนี้เล่มเขียว ก็มันเขียวกับส้มนะ อ่าทั้งหมดกี่ข้อสี่สิบข้อ อะ ก็ไม่รู้อะไปทำมา จะทำ จะทำสามสิบข้อก็ทำสามสิบข้อไม่ว่ากัน คือผม จะทำมาสองข้อก็ไม่ว่ากัน เพราะคุณพอใจที่จะเอาคะแนนแค่นี้ เข้าใจยัง อ่า ก็ให้ให้มันรู้บ้างสิว่า คุณไม่เอาคะแนนก็ไม่ว่าอะไร แต่ที่แน่คุณมีในกระเป๋าตังค์คุณน่ะยี่สิบคะแนน นะครับ อยู่ที่ประวัติรัฐกับสุชาดาคุณน่ะไปเช็คชื่อกันเอง นะครับ อะไรนะ คิดใช่ไหม ไม่รู้ไปคุยกันเอง อันนี้อันนี้ผมจะดูมันจะไปวัดกันที่รายงานนี่แหละ ว่าคุณขยันหรือไม่ขยันคนที่ไม่เข้าเรียนเลยอ่ะ ถามว่าจะทำรายงานออกนึกภาพไม่ออกว่าจะรายงานคืออะไร ถูกไหมครับ อ่า สี่สิบสี่สามสิบคะแนนแล้วก็อีกห้า พอตรงนี้ทำสิบคะแนนก็เป็นห้าสิบครบพอดี อ่า รายงานส่งวันที่ สิบหก มคนะครับ ก็ ส่งวันที่สิบเจ็ดก็ได้ส่งไปที่สุชาดานะครับของไฟฟ้า ของเครื่องกลส่งที่ปวรัตน์ปวรัตน์โอเคไหมปวรัตน์หายครับปวรัตน์อยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
อ่าปวรัตน์ผมทุกคนนะครับส่งไปที่ปวรัตน์หมดเลยนะปวรัตน์เช็คเครื่องกล ส่วนส่วนของไฟฟ้าให้ส่งที่สุชาดานะครับคุณจะไปส่งทางอีเมลก็เลือกของอีเมลคุณส่งไปทาง เอส เอ็ม เอส อะไรนะที่เป็นการบินอาการบินให้ส่งไปที่ปวรัตน์นะครับ โอเคไหมปวรัตน์มีประมาณอยู่สามหกคนนะ การบิน ไหวไหม
ได้ค่ะ
อ่าโอเค คนเช็ครายงานจะได้เปรียบเพราะได้ลอกนะครับ อ่า นะครับคุณก็ส่งกันเลยคุณส่งกันมาปุ๊บนะครับก็รายงานห้ามถ่ายเอกสารมานะครับ เขียน ผมไม่จำกัดข้อนะบางคนทำมายี่สิบข้อก็ยี่สิบข้อ บางคนทำห้าข้อก็ห้าข้อ เพื่อความเสมอภาคผมจะเอาตัวนี้มาตัดคะแนนให้ สามสิบคะแนนส่วนสอบห้าสิบหวังว่าเราทำสักสองข้อ ก็
ชื่อ พงศกรจันแก้วมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
โอ้โหเวลาพูดทำไมเสียง กังวานขนาดนั้นนะลูก
ก็เป็นแบบนี้ครับ
เออ
นี่อีกแล้ว
คนที่ใช้เสียงประจำเรียนอยู่ที่ไหนลูกชั้นอะไร
ตอนนี้ เพิ่งจบม หก ไปครับกำลังรอศึกษาต่อมหาวิทยาลัยครับ
ค่ะแล้วในครอบครัวหนูอาศัยอยู่กับใครลูก
ตอนนี้อยู่กับคุณแม่ครับ
แม่แล้วคุณแม่ท่านสบายดีไหมคะ
ตอนนี้คุณแม่เป็นมะเร็งปอดระยะที่สี่ครับต้อง
เสียงเหมือนกาโตะเลย
รับการรักษา ตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าต้องใช้ยา กำจัดมะเร็งเนี่ยก็คือเม็ดละเจ็ดร้อย